คงมีที่ลงทะเบียนนะคะ แจ้งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ ขออนุญาตทวนกำหนดการวันนี้อีกครั้ง
ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมโครงการ ถุงยังชีพเพื่อการศึกษาและจักรยานสานฝันปันสุขทุกท่านนะครับ ก็อยู่ในเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อยห้านะครับที่ก่อตั้งมาซึ่งหลายๆท่านนะครับก็เป็น ด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดการศึกษาที่ที่เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ที่สุดนะครับหรือเกือบที่สุดนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับนางสาวจินดาวรรณนวลใยรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรสามัคคีนะครับ ซึ่งโรงเรียนวัดไตรสามัคคีเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับ
เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นี้มาตั้งแต่เด็กนะครับผมเรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านเหนือคลอง นะตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นป เจ็ด ใน พื้นที่ห่างไกลนักเรียนมีความยากลำบากในเรื่องการศึกษา โดยใช้ชื่อโครงการว่า ถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ในถุงยังชีพนั้นก็จะมีขอเรียนว่าในพื้นที่ของมณฑลทหารบกที่หนึ่งสามนั้นเรารับผิดชอบพื้นที่จังหวัดตรังกระบี่และก็อำเภอทุ่งสง ซึ่งก็จะพิจารณาโรงเรียนเป้าหมาย ในแต่ละนะครับที่ มณฑลทหารบก สี่สิบสาม ได้ ร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอก็ดี ทางเทศบาลนาบงทั้งหน่วยทหารเองนะครับซึ่ง มีในส่วนของโรงพยาบาลค่ายเทพสตรีศรีนครที่อยู่ในค่ายเทพสตรีศรีนคร ในส่วนของหน่วยฝึกและศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบก รวมทั้งกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์นะครับได้ส่งผู้แทนมาร่วมขอบคุณด้วย และก็อีกหลายท่านนะครับที่อาจจะต้องขอขอบคุณ ในความกรุณาของผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับไว้ณโอกาสนี้ด้วย สิ่งที่อยากฝากไว้กับลูกๆหลานๆนะครับ การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น นำวิชาความรู้ที่ได้นะครับไปใช้ในการประกอบอาชีพในการเลี้ยงตัวเองในการเลี้ยงครอบครัว
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านพลตรีรักชาติ รัตนาศักดิ์นะคะแล้วก็ คนที่สองนะคะเด็กชายภูวดลนาคถั่วค่ะ
หญิงสุธายา สุกัญญาช่วยชาติครับ
คนที่ห้านะคะเด็กชายจารุกิจดังเอียดค่ะ
คนที่หกนะครับ เด็กชายจักรพัฒน์สุทธินวลนะครับ
คนที่แปดนะคะเด็กชายภูมิพัฒน์พูดเพราะค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญ
ครับเด็กหญิงรุ่งทการแซ่เอี้ยวครับ ลำดับที่สองนะครับ เด็กชาย คนที่สามนะครับ เด็กชายธนวิทย์ เหดวงครับ คนที่หกนะครับ เด็กชายวงศักดิ์ คนที่แปดครับ เด็กชายสุทธิพงษ์นำเอียดครับ คนที่เก้าครับ ครับคนที่คนที่สิบสองนะครับ เด็กหญิงภัทรพรมณีสิงห์ครับ
ต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้
คนที่สิบสี่ครับ เด็กชายชโยดมทองจิตครับ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของนักเรียนที่
ครับบันทึกภาพครับมองเข้ากลางนะครับหนึ่งสองสามครับ